เกือบมีเรื่องเพราะความหิวเนี่ยไอเนี่ย เจอกูแน่มึงเจอกูแน่
ดูช้างชื่อช้างช้างจำไว้ช้างช้างทำอะไรใช่ไหมครับ
ออกไปมึงเจอกูแน่ ไม่เคยตามฉันในเรื่องดีๆเลย
ก็ดูเข้าวัดอะไรอย่างนี้ พอตะแปมของคุณ
คนติดตามกูเนี่ยมีคนปกติบ้างไหมเนี่ย
หิว พวกแกมาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ยฮะ
นี่คือเซ็นทรัลศรีราชา
ฉันหิว โอ้โห แทบไม่มีที่จอด
แล้วสภาพกูก็ดันเนี่ยเดินไม่ได้เนี่ยโอ้ยเมื่อวานนี่หนักเลยดื่มยันเช้า
เต็มทุกชั้นแน่นทุกจุด คือไม่เข้าใจว่า คนชลบุรีเนี่ย คือเขาโดนบังคับก็ต้องมากินที่นี่อย่างเดียวหรือยังไงแต่ก่อนอื่นฉันต้องเข้าร้านนี้ก่อน
มึงควรหาหมอดูแลขาตัวเองอ่ะหมอขอดูยาหน่อย
ความดันโรคหัวใจ โรคตับโรคไตแล้วก็โรคกระเพาะอาหาร
โรคความดันโรคหัวใจโรคตับโรคไต ผมไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง
ผมแค่เจ็บขา เมื่อฉันเป็นคนโสดฉันต้องดูแลตัวเองนะเนี่ยต้องฉีดเจ็บแค่ไหนก็ต้องฉีด ฉีดแล้วมันจะชาแล้วฉันก็จะไปหาของกิน แต่การทำแบบนี้มันเชยมากในห้างเนี่ยโอ้ยฉันจะไม่มีทางทำแบบนี้เป็นอันขาดเนี่ยยืนกดดันเลยเชย มันเป็นกิจกรรมที่ไร้สาระแต่ก็ ขอขอนิดนึงนะนานๆทีอืมสองตัวพอ
หิวข้าว หิวข้าว โหคน โคตรเยอะ
ศรีราชาไม่มีอะไรให้กินหรือไง
โอกามิ
อะไรคือโอกามิแต่คนเยอะมากเลยมันเป็นเหมือนร้านแบบปิ้งย่างอะไรเงี้ยโอ้ยทำเลดี
โอกามิ เยอะไปไหมอ่ะ ต้องเขียนขนาดนี้เลยเหรอ
ถึงขั้นต้องลงเบอร์คนอย่างฉันไม่มีทางทำอะไรแบบนี้หรอกมันมันดูพยายาม อืมแล้วก็ต้องย้ำด้วยนะ
เดี๋ยวจะโทรมาหาใช่ไหมครับ โทรโทรนะครับผมผมหิวข้าวมากเลยขอบคุณกิจกรรมที่มันมีประโยชน์รอ
มึงเคยถามตัวเองว่ามึงมึงโตมาอย่างไงในสังคมแบบไหนอ่าน อ่ะ ขึ้นอ่ะเรียบร้อย อ่ะความสุขมึงอ่ะเอาให้มันเต็มที่ไปเลย โอ้ยกูเหนื่อยใจจริงเลย หลบไปจิโกจะถ่ายรูปนี่เป็นไง แล้วก็ต้องโชว์ความเถื่อนนะเนี่ยโชว์ให้เขาเห็นเลยว่าแบบไอ้ย ฉันเจ๋งขนาดไหนเนี่ยฝีมือการเคาะของฉันเนี่ยนะโอ้โหการตีกบเนี่ยไม่ธรรมดาเลย ยอมแพ้แล้วเหนื่อย เอาแหละโชว์สเต็ปนักบาสเก่า นี่ดูฝีมือการชูตของฉัน อ่ะ อืมแกทำให้ฉันดูแย่ต่อยแม่งเลยนี่เป็นไงโชว์เด็กเลยนี่อ้าวเอาวืดวืดอันนี้วืดเอาใหม่ขออีกที เอาแหละเขาโทรมาตามแล้ว ได้โต๊ะแล้วแต่ว่าฉันเนี่ยต้องแวะถ่ายรูปกับเราพี่เพอร์ก่อนมันเป็นกฎเหล็กเลยแล้วใครลืมเอามือถือมาเนี่ยแกมา save จากกล้องฉันไปเนี่ยในกล้องฉันฉันถ่ายให้ เอาแหละตอนนี้อยู่ที่โอกามินะเซ็นทรัลศรีราชา แล้วกูก็ยืนรอ รอแล้ว พี่ผมว่าสะอาดแล้วพี่
เก้าเก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
กับสี่เก้าเก้า
ใช่ครับ
เจ็ดเก้าเก้า
เป็นใบงาปลากระพง
ฮะใบงาหมด
ใบงาหมดเหรอ อุ้ย
โอ้ไม่นะใบงา
คือพี่ต้องกินใบงาทุกวันน่ะ ใช่หมอบอกว่าต้องกินใบงา
คนประเภทไหนมันแดกใบงาทุกวันวะเฮ้ย
สั่งในนี้ใช่ไหมครับเอาเนื้อ สั่งแล้วมันไม่มา อ่ะ
ดูสิใครจะยอมแพ้ก่อนกัน
อ๋อต้องสแกนเหรอครับ พี่ไม่มีเน็ตอ่ะมือถือไม่มีเน็ตทำไงอ่ะ ต้องเติมเน็ตอ๋อต้อง
มันมีลูกล่อลูกชนไว้ไอ้พนักงานร้านเนี้ย
ครับโอเคโอเคพี่ไม่แกล้งแล้วอ่ะ สั่งอาหาร อ๋อโอเคโอเคได้ครับครับขอบคุณครับ
ลูกค้านั่งทานได้สองชั่วโมงครับผม
นี่ฉันนั่งได้แค่สองชั่วโมงเองเหรอ
สองชั่วโมงเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าออกก่อนโดนปรับไหมหมายถึงว่าถ้าออกออกก่อนสองชั่วโมงอ่ะ
ไม่โดนครับ
ไม่โดนใช่ไหม
ถือว่าใจดีมากเลยนะออกก่อนแล้วเขาไม่ปรับเนี่ยเอาละเทน้ำจิ้มสูตรเด็ดทั้งสามสูตรเนี่ยลงตรงนี้เลยเขาวางใบเตือนเรียบร้อยพร้อมกับเสิร์ฟน้ำ
ขอบคุณครับผู้ชายเขียวน่ากินจัง
นี่คือเนื้อวากิว ร้านโอกามิร้านอาหารบุฟเฟ่เกรดพรีเมียมตั้งอยู่เซ็นทรัลศรีราชาโดยที่ลายอาหารนั้นมีทั้งปิ้งย่างซูชิบาร์โต๊ะ นั่งสะดวกสบายแอร์เย็นเจี๊ยบแต่ที่ไม่เย็นคือกระทะไฟฟ้าและก็หัวฉันที่ร้อนเอาละหิว แนะนำให้สั่งปลาไหลแต่แรกนะ
เป็นปลาไหล ไม่ใช่ปลาดุกแน่นอน เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรน้อง
นี่คือซูชิเนื้อวากิวนะโอ้ยคำเดียวรู้เรื่องฉ่ำครบ การกิวเนื้อในอุณหภูมิที่พอเหมาะกับ
อืมอร่อย
ซอสมาถึงนี่วัตถุดิบต้องดีทั้งทะเลทั้งเนื้อวัวมีครบทุกอย่างเอาละ ซูชิแมวซ่อนแซลมอน เป็นไง
อืม มันสุกพอดีพอดีไม่ดิบเกินไปอืม อันนี้เป็นซูชิครับ
หรือซาซิมินั่นเอง
ซอสคือแซลมอน ตั้งใจจะมาถ่ายรีวิวร้านนี้เพราะเห็นด้านหน้า พอมากินจริงอร่อยจริง
อย่างน้อยนี่ก็คือโชคดีของฉันในวันนี้แหละ
ท้องของแซลมอนคือเขาแล่มาแบบแล่สวยมากอ่ะ จะต้องโรยเกลือ อันนี้เป็นวิธีที่ผมกินตามปกติเนาะตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นละ สามสี Power Ranger นะฮะ
ได้เวลาใช้โควต้าเนื้อวากิวสุดพิเศษพวกแกเห็นใช่ไหมมันค่อยๆหดตัวเหมือนมันมีชีวิตอยู่เลยเนี่ย
เนื้อนะครับ เอาของร้านเลย
ที่สำคัญแกต้องจิ้มเกลือ
พริกเผา
ในระหว่างนั้นก็มีขบวนรถไฟผ่านนะพร้อมกับเหล่าพี่เพอนักเรียนตัวน้อยๆพ่อแม่ผู้ปกครองช่วยเข้ามาควบคุมด่วนเลยเด็ก
น้องครับอันไหนคือเสือร้องไห้ครับ มันมันทำไมมันถึงร้องไห้ครับ มันเศร้าเนาะ เรื่องมันยาว
กูว่าสักพักไม่พนักงานก็มึงอะที่ร้องไห้อ่าน
โอ้โห สูตรนี้เลยนับทำตามเลยนะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วพริกหนึ่งสองสามสี่
อันนี้ผมการันตีครับโคตรเด็ด
ห้าแล้วพริกโคตรอร่อยเอาท้องนะครับท้องแซลมอนไปย่างไฟ อืมได้ดีครับคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นลิ้นวัวอาร์เจนตินาแต่นี้เขาไม่ได้บอก เรียกมันว่าลิ้นวัวโอกามิแล้วกัน ให้ประมาณนี้จะลงน้ำจิ้มหม่าล่านะครับ ถ้วยเกลือของเรา
ลิ้นวัวละมุนลิ้น
ไม่แข็ง นุ่ม ใบโอบะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อสะโพก
ใบโอบะต้นโอบะหน้าตามันเป็นยังไง แถวใบหูกวางใช่ไหม
มึงจะเอาใบหูกวางมาดองโหลประกาศหรือยังไงล่ะไอ้บ้า
วางเลยใช่ไหม
ใบโอบะเหมือนเป็นเวทมนต์ให้กินมันโอ้โหหอมฉุยเลยในระหว่างนั้นเหล่าพีเพอร์ตัวน้อยๆของฉันก็มาลุมล้อม
ถ่ายรูปกัน
เกาะหน้าตู้ประดุจว่าฉันเนี่ยเป็นศิลปินวงซุปเปอร์จูเนียร์สมัยแบบพี่ชีวอนขาพี่ชีวอนขา
ระวังหัวชน
เอาแหละพ่อแม่ดูอยู่นะบอกลูกเลยกด unfollow มันไปซะ อย่าไปติดตามมันไอ้นี่มันชั่วเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้แกเนี่ยอ่า
โดนจ้างมาเพื่อขัดขวางความอร่อยของฉันโหทุกคน มันหดตัวนะฮะ
ฉันบอกเลยว่ามันไม่ใช่ใบหูกวางเนี่ยหอมฉุยเลย
character ดีมาก โคตรดีอ่ะโอกามิฉันรักเธอ
ไม่เสียใจที่นั่งรอตั้งนาน
มีสไตล์อะไรบ้าง
ทั้งสไตล์ไทยสไตล์ญี่ปุ่นครับผมยุโรปก็มีนะครับ
ยุโรปก็มีเหรอ
ใช่ครับผม
แต่บางทีพี่ก็ชอบญี่ปุ่นนะเราชอบญี่ปุ่นนะ
มึงคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
อ่ะมันต้องยุโรปบ้างนะ แบบมันจะเกลี้ยงๆหน่อยเอายุโรปมาหนึ่ง
ยุโรปมาหนึ่งนะ
เอาหอยนางรมเนี่ย สไตล์ไทยก็คือการกินแบบไทยก็ หอยนางรมกระเทียมเจียว นะครับแล้วก็พริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้เป็นสไตล์ยุโรปนะครับ
จะมีกลิ่นหอมแดงแล้วก็ซอส
เป็นซอสแล้วก็
ญี่ปุ่นจะออกซอสโชยุและมะนาวนะ
อร่อยทั้งคู่แต่ยุโรปดีกว่า work ข้าวอบมันปู
ให้ feel เหมือนกับข้าวผัดกระเทียมนะแต่ว่ามีมันปูโอ้ย work และนี่ก็เป็นพวกของดองแต่ก็มีปะปังซะไม่ใช่ปังไอ้นี่มันบิงซูเออบิงซูชาเขียว
เฮ้ยอร่อย ถามสักคำแล้วกินหมดไหม
ฉันแค่บอกว่าของหวานเนี่ยเอามาแนะนำฉันหน่อย เออ กินหมดไหมล่ะนั่นน่ะ
มีความพอดี แล้วเออเราไปกินที่อื่นที่ไม่มีการควบคุม ความพอดีอ่ะมันจะ หวานเจี๊ยบนะฮะ
เอาเป็นว่าเจอซาวเนี่ยแปลว่าฉันอารมณ์ดี
เคยโดนลูกค้าชิ่งไหม วิ่งหมดร้านหายไปเลย
แต่ต้องกลับมาจ่าย
แล้วแต่ต้องกลับมาจ่าย
ลืมจ่าย
อ๋อโอนแล้วนะโอนแล้วนะ
พนักงานที่นี่มันสู้มือนะไอ้ช้างฝากไว้ก่อนเถอะ